ครับสวัสดีครับวันนี้ขอเอาประเด็นที่มีสวคนหนึ่ง นะออกมาเสนอบอกว่า จะผ่าทางตัน โดยการตั้งรัฐบาลแห่งชาติ ผมอยากจะถามสวคนนี้ว่าคุณไปอยู่หลุมไหนมาครับ ไปอยู่หลุมที่เท่าไหร่ครับ ผมจะเอาแมคโครไปฝังกลบให้มันลึกกว่านี้ครับ คุณเสนอได้ยังไงเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติ ประชาชนเขามอบฉันทามติให้ฝ่ายประชาธิปไตยชนะการเลือกตั้งรวมกันถึง312เสียงโดยประมาณ ฝ่ายเผด็จการได้100กว่าเสียง อยู่ดีๆมาเสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติไปอยู่หลุมไหนมา ผมเสียดายเงินเดือนที่เป็นภาษีของพี่น้องประชาชนครับ เราเสียภาษีไปแล้วก็เอาไปจ่ายเงินเดือนให้พวกนี้คิดได้แค่นี้แหละครับ วันนี้อุปสรรคปัญหาการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ที่ไหนอยู่ที่พวกสว สวไม่ยอมเลือกตามเสียงประชาชน แล้วอยู่ดีๆหวังจะให้ประยุทธ์จันทร์โอชามีอำนาจต่อ เพราะประยุทธ์แพ้อย่างราบคาบในการเลือกตั้งในคราวนี้ได้สสรวมไทยสร้างชาติ30กว่าเสียงถูกไหมครับ ชนะแบบราบคาบไร้ซึ่งอำนาจล่ะครับจากนี้ไปประชาธิปไตยจะกลบหมด ก็อยากให้ประยุทธ์มีอำนาจเลยเสนอแนะบอกว่าโอ้ยก็ตั้งรัฐบาลแห่งชาติที่จะทำให้ประเทศชาติรุ่งเรืองจะทำให้ประเทศชาติแข็งแกร่งขึ้น คุณสวคนนี้ คุณย้อนอยู่ยุคสมัยสนช.ดิครับ ประเทศชาติแข็งแกร่งรุ่งเรืองไหม วันนี้เนี่ย คุณคิดได้แค่นี้เองเหรอถามจริงๆ คิดได้แค่นี้แหละครับ การที่ชาติบ้านเมืองจะแข็งแกร่งจะรุ่งเรืองนั้นจะต้องได้รับการยอมรับจากต่างชาติ โลกวันนี้เป็นโลกไร้พรมแดน การค้าการขายไม่ได้ขายเฉพาะในประเทศไทย มันจะต้องอาศัยต่างชาติต่างแดน ร่วมทำมาค้าขายและต้องยอมรับว่าเป็นการปกครองในระบบประชาธิปไตย คุณเสนอบอกว่ารัฐบาลแห่งชาติจะทำให้แข็งแกร่งรุ่งเรืองคุณน่ะดิรุ่งเรือง พวกคุณน่ะรุ่งเรือง ประชาชนยากจนครับประชาชนลำบาก นั่งกินเงินเดือนพวกคุณน่ะรุ่งเรืองกันทั้งนั้นแหละครับ ประเทศชาติไม่ได้รุ่งเรืองประชาชนไม่ได้รุ่งเรืองคุณรุ่งเรือง พวกคุณรุ่งเรือง คิดได้ยังไง คิดจะขัดขวางการจัดตั้งนายกรัฐมนตรีหรือการเลือกนายกรัฐมนตรีที่มาจากฝ่ายประชาธิปไตย เสนอบอกว่าต้องเอารวมไทยสร้างชาติมาด้วยต้องเอาพลังประชารัฐมารวมด้วยจัดตั้งเป็นรัฐบาลแห่งชาติ แม่นะครับถ้าอยู่ต่อหน้าขอตอกเถียงหน่อยนะครับ รัฐบาลแห่งชาติแก้ปัญหาอะไรล่ะครับ แก้ปัญหาอำนาจพวกคุณทั้งนั้นเอง คือจากอำนาจที่ประชาธิปไตยเขาจะลดทอนลงคุณก็พยายามจะสืบทอดให้มากขึ้นนี่คือการแก้ปัญหาของพวกคุณครับ นะวันนี้คุณเสนออย่างเดียว นะเสนอให้ประยุทธ์อย่ามายุ่งอีกหลบไปเถอะเขาไม่เอาแล้วเขาไล่ขนาดนี้ยังจะมีหน้าเสนอหน้าจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยรัฐบาลแห่งชาติอีกอย่างนั้นเหรอครับ ไอ้สวคนนี้บอกว่าโอ้ยรัฐธรรมนูญไม่ให้มีรัฐบาลแห่งชาติก็สามารถทำได้โดยการงดเว้น วันนี้งดเว้นอย่างเดียว งดเว้นรัฐธรรมนูญทำได้โดยอย่าให้สวมามีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี ปล่อยให้เป็นอำนาจของประชาชนเขาเลือกมาแล้วเขาอยากได้นายกแบบไหนก็เป็นอำนาจประชาชน หรืออีกแบบหนึ่งคุณก็ทำตามเสียงประชาชนนั่นแหละครับประเทศชาติจึงจะแข็งแกร่งรุ่งเรืองเดินทางถูกต้องไปตามทางลองของประชาธิปไตยฝากไปบอกสวคนนี้ด้วยนะครับ คุณบอกว่าชาติจะรุ่งเรือง นะจะแข็งแกร่งไม่ใช่ คุณนะพวกคุณนะรุ่งเรืองพวกคุณนะแข็งแกร่ง ประชาชนจะอ่อนแอประเทศชาติจะอ่อนแอต้วมเตี้ยม อย่าเสนอหน้า มาตั้งรัฐบาลแห่งชาติเลยนะครับ ไปให้ไกลๆขอบคุณครับสวัสดีครับ